สวัสดีครับผมโค้กจากร้าน CokeSound นะครับหรือว่าเพจ DIY ติดตั้งรีโมทรถยนต์หรือว่าอุปกรณ์แต่งรถส่งถึงหน้าบ้านนะครับวันนี้เราจะมานำเสนอจอ Android ตรงรุ่นครับปี 2024 ราคาประหยัดครับสามารถใส่ได้ทั้ง Vigo dmax และอีกหลายรุ่นครับซึ่งตัวบอดี้ข้างในจะเหมือนกันแตกต่างแค่หน้ากากนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวใหม่แล้วครับ Android เวอร์ชัน13 ครับใช้ได้กันไปอีกยาวๆเลยครับผมเป็น RAM 2 GB ROM 32 ครับจอ IPS นะครับรองรับกล้องถอยหลังและกล้องหน้ารถระบบ AHD ครับระบบความคมชัดสูงครับจะติดบอกตรงนี้เลยครับผมก็มาแบบนี้เลยครับทุกรุ่นแตกต่างแค่หน้ากากนะครับสิ่งที่จะรับเหมือนกันคือเครื่องนะครับแล้วก็หน้ากากครับชุดปลั๊กสายไฟตรงรุ่นครับไม่ต้องตัดต่อครับชุดสาย USB ครับ1และ2ครับและปลั๊ก แล้วก็ ตัวรับ GPS ดาวเทียมครับเพื่อใช้ในการใช้ Google Map และต่างๆครับผม แล้วก็จะมีชุดต่อพ่วง Power Amp ให้ครบชุดนะครับตอนนี้เราก็มาดูสเปคและลูกเล่นกันนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็น Android 13 แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูนะครับตั้งค่าครับ แล้วก็ เลื่อนมาครับเกี่ยวกับครับ นะครับ เนี่ยครับ Android เวอร์ชัน13 ครับตัวล่าสุดนะครับผม ฟังก์ชันไหนถ้าเราไม่ใช้เราก็กดรูดทิ้งครับกดตัวนี้นะครับตรงนี้เราไม่ใช้ครับ ก็กลับมาที่หน้าจอตัวนี้สามารถ โทรศัพท์ได้เล่น YouTube ได้ครับมีวิดีโอครับเล่นได้หมดทุกอย่างครับ แล้วก็มี Google Map ครับมี Google Chrome ครับ เนี่ยครับดู YouTube ได้ครับ มี Play Store ครับโหลดได้ครับโหลดแอปได้แล้วก็ที่สำคัญคือมีโปรแกรม Z-Link ครับสามารถส่งผ่านหน้าจอทั้ง Android และ iPhone iOS นะครับขึ้นหน้าจอได้เลยครับโดยที่ไม่ต้องใช้สายครับผ่าน Wi-Fi ครับผมตัวนี้ครับ ก็ YouTube ครับก็สามารถ ที่จะดูได้เลยครับตัวนี้ เนี่ยครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวใหม่แล้วนะครับสามารถแบ่ง2หน้าจอได้ครับวิธีการแบ่ง2หน้าจอก็ให้เราเปิดโปรแกรมที่1และโปรแกรมที่2ก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เรากดที่รูปตัวนี้นะครับตรงกลางนะครับ มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับเราก็สามารถแบ่งคุณจะเอา YouTube ไว้ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็เอาแมปไว้ฝั่งนี้ครับพอเราแบ่งอย่างนี้ปุ๊บเราก็รอแป๊บหนึ่งครับเห็นไหมครับเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมาให้เราครับตัวนี้ครับ เป็นสองฝั่งสามารถเปิดได้พร้อมกันทั้งสองฝั่งตัวนี้มีแมปมีอะไรครบหมดครับเห็นไหมครับ จะมีแมป ของ Google Map ให้ครับผมตัวนี้เห็นไหมครับ ฝั่งนี้เป็น Google Map นำทางฝั่งนี้คุณก็สามารถที่จะดู YouTube ได้ครับ ก็ทำได้ทั้ง2อย่างเลยครับเห็นไหมครับความไวความช้า อยู่ที่อินเทอร์เน็ตของคุณครับผม ก็ถ้า Google Map ใช้ฝั่งเดียวก็รูดมาครับก็เหลือแค่อันเดียวเป็น Google Map นำทางครับโปรแกรมอันไหนไม่ใช้ครับแนะนำให้รูดทิ้งครับ การรูดทิ้งก็แค่อย่างนี้ครับ กดนะครับสมมติว่าเราไม่ใช้ Map เราจะใช้แต่ YouTube แล้วก็กด แล้วก็เปิดครับ ตัวนี้สามารถมีระบบคุมพวงมาลัยมาให้ครับความไวความช้า อยู่ที่อินเทอร์เน็ตของคุณเลยครับเนี่ยครับรูดขึ้นมาครับเนี่ยครับ เนี่ยครับราคาเพียง 4,900 บาทครับผมชุดนี้ครับได้อุปกรณ์ครบชุดครบหมดครับ เห็นไหมครับ เมื่อก่อนราคาอยู่ 5,350 บาทไม่รวมส่งครับตอนนี้ราคาถูกครับราคาประหยัดลงเยอะครับเนี่ยครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สามารถสั่งซื้อได้ครับ 0857222212 ครับ
โค้กจากร้านโค้กซาวนะครับ หรือว่า เพจอุปกรณ์แต่งรถส่งถึงหน้าบ้าน
หรือว่า Line ID โค้กซาวครับผมตัวนี้ลูกเล่น
วันนี้ผมจะแนะนำเครื่องเล่น
IE ข้างหน้า สวยงามครับ สามารถปิดหน้าจอระหว่างขับขี่ได้ครับการเชื่อมต่อบลูทูธและเชื่อมต่อ Wi-Fi ครับเนาะอินเทอร์เน็ตมือถือก็แค่รูดลงมาแล้วกดค้างไว้ เห็นไหมครับ ก็จะใช้ไหนก็กดเข้าไปแค่นั้นครับเสร็จแล้วก็กดออกครับ ราคาเพียง 4,900 บาทครับสนใจ 0857222212 หรือ Line ID CokeSound ครับตัวใหม่ 2024 ครับ Android 13 ครับตัวล่าสุดครับผม